คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ นี่ก็ถึงรอบ 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ที่จะถึงนี้เนาะ2ตัวบนตรงๆ รอบนี้ก็จะเยอะหน่อย แต่รอบที่ผ่านมาเขาหลุดทั้งบนทั้งล่างก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้เลขเด่นๆ จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ทั้งหมด 12 หาง ก็ลองตามกันดูเนาะ อันแรกก็จะมี 1 0 1 1 ระวังเบิ้ลหามนะพี่น้องวันนี้เขาไม่มาเบิ้ลหามนานแล้วนะ แล้วจะมี 17นะเขาจะยังมาไหมพี่น้อง งวดที่แล้วไม่ได้นะ 17 20 21 แล้วก็27ก็จะมี 6 5 6 7 6 8 แล้วก็ 8 0 8 1 แล้วก็เป็น 8 8 แล้วก็ 8 8 7 ทั้งหมดจะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 หางนะพี่น้อง แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีเลขรองก็จะมี 1 1 5 1 8 2 5 2 8 แล้วก็จะมี 3 0 3 1 3 5 3 7 3 8มี 6 0 6 1แล้วจะเป็น 8 5นี่ครับเลขรองใครชอบก็ตามได้นะพี่น้อง แต่เลขเด่นเดี๋ยวผมจะไฮไลท์ไว้ให้เนาะ ที่เด่นเด่น ถ้าใครชอบเบิ้ลก็มี11กับ88นะครับ แต่ต้องระวังเบิ้ลหามเพราะเขาไม่มานานแล้วพี่น้อง ที่ผม ชอบ ก็จะมีตัวนี้87 67 68 81 21 11แล้วก็88ที่อยากให้พี่น้องเน้นๆกันนะ ถ้านอกเหนือจากนั้นก็ใครชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่ได้บังคับกันเพื่อเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นเนาะ ในวันที่16จะถึงนี้ อันนี้ก็2ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับถ้าใครมีทุนเยอะ ก็ตามกันได้13ตัว แต่ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นก็ไม่ชอบเลขรองก็เลือกเอานะครับ เลขรองก็จะมี6 12ตัวเหมือนกัน ข้างบนเด่นมี13รองมี12นะครับทั้งหมดก็25หาง ถ้าใครชอบก็อยากจะเล่นก็ลองเล่นดูเนาะ ข้างล่างก็25หางเหมือนกัน ที่ผมให้ไปคลิปก่อน ก็ขอให้รวยๆนะครับวันที่16ที่จะถึงนี้ก็ขอให้มันเข้าเด่นๆปังๆเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ เขาหลุดมางวดนึงแล้ว งวดนี้อย่าให้หลุด ก็ขอให้ปังๆก็ยังไงก็ต้องฝากไว้แค่นี้ครับก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับก็ขอให้โชคดีมีชัยกัน วันที่16นี้ ก็ขอให้รวยๆทุกท่านนะครับก็กราบสวัสดีครับ